PangPim Vlog PangPim Vlog
นี่นะคะ
เอามาจับดูด้วยนะ จับดูไหม
ชื่อชินนามอนมัน มอน นี่นะคะ นี่ก็มี ตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้สี่หมื่นกว่าสี่หมื่น
สี่หมื่นกว่าเลยเนาะ
หมอละขั้นกระตุ้นหมอละขั้น
กระตัวนะคะ กระตัว
เนี่ยนะครับที่หาไม่ได้เที่ยวมีนักเที่ยวกันเก็บ
ค่ะ เรามาดูนกแก้วที่ฟาร์ม บี ไอ จี ฟอพัส นะคะ เราบุกมาถึงฟาร์มเลยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูกันค่ะว่ามีนกแก้วเยอะขนาดไหนตามไปเลย
เต่าเหลืองตรง
ไปดูมีตัวเต่าหลังตุงด้วยเหรอ โอ้โห เต่าเยอะเลย
โอ้โหนั่นเต่าใหญ่กว่าที่คิดอีกแล้ว
มีไหม เยอะไหม
อันนี้เต่าใหญ่กว่าที่คิดนะ
เต่าใหญ่ใช่ ถามลุงซิว่าเต่าเต่าอะไรเป็นเต่าอะไร
อืม อ๋อชูคาต้า
เต่าคูกัตต้า อันนี้ก็จำหน่ายเหรอคะ
เลี้ยงเล่นเนอะเลี้ยงเล่น
เลี้ยงเล่น งานอดิเรกนะคะ อันนี้คือเจ้าของฟาร์มนะคะ
นี่อะไรนะ
อืม
เต่าค่ะ ชอบไหมคะ
อืม
กาบ
ชอบเหรอคะ
อืม ชูคาต้า นี่
มันกัดไหมคะ
อืม อืม
ไม่กัดอะ
เป็นเตา เตาบก
เต่าบก
เตาบก
ตัวอยากเลี้ยงเต่าไม่ใช่เหรอ
แต่เลี้ยงเต่าญี่ปุ่นนะ
ตอนนี้
เต่า
เต่า
เอา
ญี่ปุ่น
น้ำอ่ะ
เอามาแช่น้ำได้นะ
แช่น้ำให้คลายร้อน
ให้มัน ขี้แล้วมันไอ้คายกรดโฟลิกที่มันอยู่ในใบไม้เนี่ย
อืม แล้วก็อันนี้ก็คือบ่อใช่ไหมคะ บ่อของเต่า
มองมองมอง เดี๋ยว
กำลังล้างบ่อเลยนะคะ
อืม
แพงไหมคะ ตัวใหญ่ ถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้
อืม ไม่ไม่เท่าไหร่นะตอนนี้
อุ้ยอันนี้ตัวอะไรมัน
ไม่เท่าไหร่
เอามันเข้ามาแล้วอ่ะ
ฮะ
มันเข้ามาแล้ว
มันจะไปกับปิมหรือเปล่า เราเอาเต่าไหมคะ เราไม่เอานกไหมคะ คุณจะเอาเต่าจริงเหรอคะ มันตัวใหญ่นะคะ
อาจารย์เนาะ
โอเค เราเข้าไปดูนกดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้คุณลุงพาไปให้คุณลุงพาไป
อ่าไปไป เอาอ่ะ
ไปเลย นี่เข้ามาก็คือเป็นคลังนกเลย อย่าเสียงดังนะ เดี๋ยวนกตกใจ
เราจะเปิดไฟให้ก่อน
ว้าว เต็มเลย โอ้โห โอ้โห นี่นะคะนก เต็มเลย
โอ้ดูดินะ
อืมฮึ
ใช่ ชอบไหม
แต่ว่ามีสีนั้นด้วยอ่ะ
ใช่
มันมีสีนั่นด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันกัด น้ำมันเข้ามาปิมแล้วอ่ะ
มันมีสองตัวใช่ไหมคะกรง อันนี้ก็เสียงดีดีเธอ
แม่มันมีสองตัวน่ะ
มีสองตัวใช่ไหมคะ ชอบไหมตื่นเต้นไหม
มันเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
เต้นเต้น
นกที่นี่จับได้นะ โอ้ยดูนี่สิคะ อันนี้ก็สวยค่ะ และมีชื่อด้วยนะคะ มี อันนี้น่าจะเอาไว้ผสมพันธุ์เนาะ เพราะมีชื่อ
นี่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะ มีชื่อหมดเลย แล้ว แล้ว แล้วช่วงนี้ออกไข่ไหมคะ
นี่นี่นี่กรง กรงไหนกรง นี่อ่ะ
กรงนี้ใช่ไหมออกไข่
น่าจะมีอยู่
โอ้
นี่
ย นกน้อย
อืม
มีนกน้อยด้วย ห้ามจับนะคะ ดูเฉยๆค่ะ มันเล็กมากเลยเห็นไหมคะ
อืมอืม
นกน้อย
อุ้ย
อืม
มีไข่ด้วยอ่ะ
ใช่ มีไข่ด้วยใช่ไหมคะ
มันมีไข่เล็กด้วยอ่ะ
ต้องให้แม่เลี้ยงกี่วันคะ เราถึงจะเอาออกมาเป็น
มันมันมีไข่เล็กด้วย
เลี้ยงเอง
คือเอาออกได้เลยแต่ว่าผมเน้นเน้นชัวร์
อ่ะ
เน้นชัวร์
ให้มันใส่สักแป๊บหนึ่งขนขนหนามเริ่มแห้งเลย
อุ้ยแม่ตรงนี้มีด้วยอ่ะ
อืม ใช่ อันนี้พ่อกับแม่มันไง พ่อกับแม่ไข่เมื่อกี้ที่เราเราดูเมื่อกี้ อันนี้พ่อกับแม่นะคะ
อันนี้พ่อกับแม่
ใช่ พ่อกับแม่
เสือมีไหมอ๋อไม่มี
ไม่มีเนาะ
แค่แขนนะ
โอ้
อืม
ย อันนี้ อันนี้กำลังโตเลย
นี่นี่ เอามาป้อนได้แล้วนะเนี่ย อืม อันนี้เอามาป้อนได้แล้วนะ
เอามาป้อนได้แล้วนะ
คัดไอตัวใหญ่ๆเพราะไอตัวเล็กถ้าไอตัวจิ๋วมันมัน ถ้ามันชูคอมันสู้สู้พี่มันไม่ได้เนี่ย
อืม
นุ่มไหมนุ่มไหม นุ่มนุ่ม
ถ้าเอาเราเอาขนาดนี้ไปน่าจะไม่รอด
อืมอืมอืม
เราต้องเอาตัวใหญ่ลูก
เนี่ยไอตัวเนี้ย
แล้วแล้วทำไม
โอ้ยจิ๋วมากเลย
ไอไอตัวนี้มันสู้สู้เพื่อนไม่ได้สู้พี่มันไม่ได้นะ เวลาชูคอนะ
อืม ตัวเล็กกว่าเพื่อนเลย
อืม อืม อืมนุ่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 ม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นสีอะไรใช่ไหมคะ เราต้องมาเดาทาง
แต่แต่เดาเดาได้นะ
อ๋อ เดาทางของพ่อกับแม่เป็นอย่างนี้ก็จะผสมกัน อันนี้สีเขียวกับสีอะไร แม่อยู่ ไหม
Pastel dark green กับ pastel gold
เป็นยักษ์คืออะไร
อืม อันนี้ไม่มีมั้ง ต้องให้ลุงเปิดนะ อย่าเปิดเองนะ เดี๋ยวว่าออกมาหมดเลยนะ
อันนี้ไม่มีอ่ะถ้าไม่มีจะปิดฝาไว้นะมาให้มันไข่
อ๋อ
มันจะมีมันจะมีอะไรไอ้ขาวๆนะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันถึงเวลาที่แบบมันไข่หรือไม่ไข่
เอ่ออืมอย่างอย่างอย่างไอตัวนี้เนาะไอตัวนี้มันอยากไข่จัดเลยเมื่อกี้เอาออกมาสองใบ
อืม
<coughs> มัน <coughs> มันอยากมันอยากไข่แต่เราพักไว้ก่อนมันเพิ่งไข่มาแล้วสองคอกนะ
อ๋อ แต่ถ้าสมมุติว่าเราปิดไม่ให้มันไข่ก็คือไข่ที่ในท้องมันก็จะฝ่อไปใช่ไหมคะหรือยังไง
มันก็จะโทรม เนี่ยมันก็จะมาช่วยอาหารก็จะไข่ได้เงี้ยแต่เราพยายามเก็บทิ้งไง
อ๋อ
ให้มันไข่สองสองรอบติดแล้วก็พัก
เพื่อไม่ให้นกมันโทรมอืม
ส่งเพราะมันเอาแคลเซียมจากร่างกายไปทำไข่
อืมฮึค่ะ
ตรงนี้
ไอ้ไอ้พวกนี้ ฝั่งนี้คือ เด็กใหม่เข้าคู่ใหม่เข้าคู่ใหม่
อืมดูนี่ยังทะเลาะกันอยู่เลยอ่ะ
อืมอันนี้อันนี้
<laughs>
อ๋อ อันนี้เชื่อง
ก็คือถ้าเราอยากได้สีอะไรเราก็จับพ่อกับแม่มาอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็เดาทางลูก
ใช่ อันนี้เชื่องนะตัวนี้ อ่ะ
ไปไหนนี่เนาะนี่ไงนี่ไงมันอยู่ตรงนี้ไง เอ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้วไปแล้ว
อ่า เมื่อก่อนนะแต่ว่ามันตอนนี้จะชอบกัดแทะไม่ใช่ว่ากัดแต่แทะแทะนิดหนึ่ง
แท้แน่
อันนี้เป็น pastel grey blue
แพงไหมคะสีนี้
อืมไม่ค่อยแพงครับเพราะว่ามันด้วยความที่มันต้องเป็นสีฟ้าเนาะแต่มันมันดันเป็นกลายเป็นสีเทา
ก็คือเหมือนมันไม่มีสีไม่มีลูกเล่นหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่
นี่มันจับแม่มาแล้ว
ตัวเมีย
อุ้ย
มา
เออมันไม่ใช่ค่ะค่ะมันจิ้มจิ้มเฉยๆค่ะมันจิ้มจิ้มเฉยๆค่ะเห็นไหมมันหิวอะค่ะมันจิ้มจิ้มเฉยๆค่ะ
มันคือนกตัวนี้มันป้อนมาก่อนนะชื่อนกเชื่องมาก่อนนะ
อืม
ไม่กัด
นะ
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
แล้วก็ฝั่งฝั่งนู้นจะเป็นนกนก นกอะไรนกนกนกรุ่นเออเดี๋ยวเราไปดู
ไปดูฝั่งนู้นกันค่ะ
อืม
อันนี้นกรุ่นกรงใหม่ๆทั้งนั้นเลยโอ้ ดูนี่สิ
อันนี้จะเป็นตัวเมียข้างล่างเป็นตัวผู้
เรียงกันสวยเลย
เฮ้ยมีสองตัวเลยอ่ะ
มีสองตัวแหละมีเยอะแยะเลยดู
มีเนื้อแล้วเลย
โอ้ นะ
มันบินมาน่ะ
นะ นะ
อืม
นะดูมันเล่นชิงช้านะเห็นไหม เห็นไหม
มันไม่
นี่
ช้าน่ะ
ผู้
ใช่ไหม
มองไม่เห็น ไอ้นกตัวนี้เหมือนเชื่อง
แล้วตอนนี้อ่ามีตัวที่แพงที่สุดไหมคะในตอนนี้ณตอนนี้ตัวที่ไหนตัวไหนแพงที่สุด
<laughs> แพงสุดเหรอ
ค่ะ
น่าจะเป็นพวก cinnamon อะไรพวกนี้ cinnamon นก
ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม ตัวแพงตัวแพงราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ไม่หรอก แหละ
อ่าเขตพื้นพื้นอันนี้ก็ประมาณสัก ไม่เกินพันห้าอย่างเงี้ยพันห้าเลี้ยงเล่นๆก็สักหกร้อยแปดร้อยอ่ะ
อืม
สีมันแพงเพราะว่ามันแพงเพราะหนึ่งสีมัน ชั้นสีมันนั่นเองแล้วก็ไอความแปลกของมันเนี่ยมันเลยแพง
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างถ้าสมมติสีขาวตัวนี้ล่ะคะ ประมาณเท่าไหร่คะ
ไอ้ถ้า pure grey blue ก็ประมาณสักสองพันห้า
ตัวนี้สองพัน ไหน
อืม
ทำไมคะ
เนี่ย
คุณชอบตัวนี้เหรอคะ วันนี้มันกำลังจะไข่นะคะคุณ
ฮะ
มันกำลังจะไข่อะค่ะ
ฮะ
นี่ไงคะ สวยไหมคะ
อะไรอ่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบ
แต่คุณอย่าไปเปิดกรงเล่นนะคะ ไม่เอานะคะดูเฉยๆนะคะ
อืม เอา
ภาษามาขอดูหน่อยไหม
เนี่ย
อันนี้คือ นกป้อนใช่ไหมคะ อันนี้
ใช่นี่รู้นี่เนี่ย size size ประมาณนี้รอดแล้วครับถ้าเราให้พ่อแม่มันป้อนนะ
อื
ตอนแรกมันก็ไม่เชื่องครับตอนแรกไม่เชื่องแล้วพอหลังๆเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นนี้
ม อืม นี่กำลังหิวเลย
อืม
ถ้าสำหรับมือใหม่นี้ที่จะเลี้ยงนี้ต้องไซส์ประมาณไหนคะ ชื่อว่ารอดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาขนาดนี้ไปก็ได้ครับเนี่ย
เราต้องไปป้อนนานไหมคะ กว่าจะได้ประมาณนี้
อืม ประมาณสัก สองอาทิตย์ได้เนาะตอนนะ
บอกความรัก
อืม อันนี้ก็จะเริ่มเชื่องแล้ว อ่า อันนี้คือสีโคบอลอ่ะ
ทำไมคุณไม่กลัวเลยคะ ทำไมคุณยกมือ
น้องจ๋านะ
อ่า
ใส่เลย โอ้
ดูดิ
ย โอ๊ยชอบไหมคะ
อ่ะ อันนี้ก็โคบอล อืม เป็นพี่น้องอ่ะอันนี้เป็นพี่น้อง
ต่อมือแล้ว
ใช่ ชอบไหมคะ ฟังอย่าทำอย่างนั้นเลยมันจะร่วง
อันนี้สี mauve นี่คือสีบนสุด สีสูงสุด
กลัวไหมคะ
นะ จับข้างล่างเลยครับ
ชอบไหมคะ
นี่ mauve นี่คือสี mauve สีบนสุด
อื
ช้างมาเนี่ยจับดี
ม
มันจะเป็นฟ้าม่วงแล้วก็ออกดำ
อืม
อันนี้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 คือฟ้าฟ้ากับม่วงเห็นไหม
โอ้ สวยจังเลย
ฟ้าม่วงฟ้าม่วงดำก็คือนี่นี่สีต่ำสุดสีกลางและสีสูงสุดนะ
อืม
อืม
โอ้โหเขาหล่นมากเลย
อืม
มันเลยทีเดียว ใช่อะไร
ที่จับมันแห้งหนา
มา
โอ้ย
ไอ้สามไอ้สามตัวนี้ผมฝึกบินมันอ่ะฝึกให้มันมาเกาะไม่ได้ทำอย่างนี้ มันจะมาเกาะนะ นิ้วชี้นิ้วชี้
มันนิ้วชี้มันมันนิ้วชี้มันนิ้วชี้ เอาใส่ข้างล่างเดี๋ยวให้มันจับข้างล่างเดี๋ยว
พอห้องเหมือนไปอ่ะ มาเร็ว
เห็นไหมมันมาแล้ว
เอาไปเลี้ยงแล้วก็มีกรงมีอย่าง
เหรอ
อ๋อตัวนี้จะกลับบ้านกับคุณเหรอคะ ใช่ไหม
มันไม่ขึ้นมาน่ะ
มันอยู่บนหมวกแล้วเนี่ยอ้าวมันกัดหมวกด้วย มันแทะหมวกด้วย มันก็งุกงุกอยู่ข้างบนเนี่ย
อืม
คนนอกขวานะ
ขนาดนี้ก็ลูกป้อนแล้วนะคะ ประมาณอีกสองอาทิตย์ก็จะได้ประมาณนี้
ทั้งตำบลเลย
อันนี้ก็น่าจะตัวผู้นะ
มาทั้งตำบลเลย
สีเข้มหมดเลย
มีตัวเมียตัวเดียวนะ
ตัวเมียตัวเดียว
นี่เป็นตัวแปลงครับ cinnamon
ซินนามอน
น้ำตาลน้อย
อ
นะ สีมันงามครับ
ืม อืม ถ้าตัวนี้ตัวเท่าไหร่คะ
โอ้เป็นหมื่นนะดูเป็นหมื่นหนึ่งแต่นี่ราคาประมาณสักพันปลาย
แม่ แม่แอนแม่แอนแม่แอนตัวนี้ไม่ขึ้นมาแล้วอ่ะ
เออ
อืม
ทำไมตัวสีแดง
แล้วแล้วสองไซส์นี้ราคาต่างกันไหมคะ ถ้าตัวรุ่นนี้กับรุ่นนี้ราคาต่างกันไหม
นิดหน่อยครับไม่ไม่แพงครับประมาณสัก
เอาไปแล้วน่ะ
สองสามร้อยแค่นั้นเองครับ
แล้วน่ะ
อืม
เขาสวยมากเลย
ชอบไหมคะ
แต่ครับนี่ของนี่สีเหลืองนะ
สีเหลืองใช่ไหม
นั่นเอาไปยังนะ
ข้างบนยังไม่ออกไข่ครับ
แล้วมันภาษาอะไร
ใช่ เปิดฝาให้มันนอนครับลูก
แล้วอะไรอ่ะ
อันนั้นก็ยังไม่ออกเหมือนกัน
อะไรนะ
อันนี้ก็คงน่าจะมีแล้ว
เหลือง
ครับ ชอบไหม เดี๋ยวเราไปฝึกเลี้ยงก่อนเนาะ เอาที่เราได้ไปไปฝึกเลี้ยงก่อนโอเคไหม แล้วถ้ามันโตเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อเพิ่มโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ชอบสีไหนที่สุดไหนให้แม่ไปดูซิชอบสีไหนที่สุด
เหลือง
สีเหลืองเหรอ โอเค เดี๋ยวรอมันมีลูกสีเหลืองเราค่อยมาเอาอีกนะคะ โอเคไหม
ครับ
เยี่ยมเยี่ยมไหม
ครับ
เสียงดังใช่ไหม ถ้าเราเลี้ยงเยอะๆมันก็จะเสียงดังแบบเนี้ย ชอบไหม ถ้าเลี้ยงเยอะๆก็จะเสียงดังประมาณนี้เลยค่ะ ชอบใช่ไหม ชอบคู่นี้เลยใช่ไหม แม่ก็ชอบ คู่นี้ก็สวยค่ะ นี่นะคะ คู่นี้เนาะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้นะคะ อ่า ตัวผู้เป็น blue chin นะคะ ตัวเมียเป็น pastel dark green นะคะ คู่นี้สวยมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเรา อ่า ไว้รอดูค่ะ ว่าลูกของเขาจะเป็นยังไงเนาะ รอลุ้นค่ะนี้ค่ะ อันนี้คือกรงนกนะคะ ก็ถ้าถ้าพร้อมเซตนี้เซตอาหารพร้อมกรงนี้เท่าไหร่คะราคา
สามเก้าเก้านี่
สามเก้าเก้าพร้อมอาหารเลยใช่ไหมคะ
รับไปเลย ครับ
แต่ราคานกต่างหากนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้คงอยากจะกลับบ้านกับเราไม่ไปไหนเลย
อันนี้เริ่มเริ่มเชื่องเริ่มเริ่มแทะแล้วครับเริ่มแทะแล้ว
ไปไหม
อันนี้เป็นบูบูตัวผู้
บูตัวผู้ดูสีน้อง
นี่มันจะเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงบูนะมีสองสาย
อืม ตอนนี้เรามีสีกรีนไหมคะ
สี green สี green สี green จะเป็นตัวรุ่นนะยังจิ๋วอยู่เลยครับ
อ๋อสีกรีนยังตัวเล็กอยู่เลย
นี่นี่คือสี green
อ๋อ
อ่า
น่าอยากได้สีกรีน
แต่มันจิ๋วอยู่นะตัวผู้เนี่ยของของเดิมตัวผู้เนี่ยปีกมันเข้มนะ
สีมันจะเข้มขึ้น
ปีกชั้นที่สองปีกอะไรนะ
อืม
ปีกชั้นที่สองตรงนี้มันเข้มนะ
อืม
มันตัวนี้
ไปแล้ว
นะ
ค่ะ อันนี้ก็คืออาหารของนกที่โตแล้วนะคะ
ก็จะผสม
นี่นะคะอันนี้จะผสมเอง
ผลไม้อัดเม็ดเลยพวกนี้
ผลไม้อัดเม็ด เมล็ดทานตะวัน แล้วก็มีน้ำผึ้งด้วยนะคะ หอมมาก
ถ้าผมใช้เนี่ยเพราะว่าเวลาหมุนอันนี้ครับ
นี่นะคะคือ
อันนี้ S S ยี่แปดนี่นี่สำหรับพอพัดเลยเนี่ย
พอพักอาหารหมดของหมดมาซื้อที่นี่ได้นะคะ
มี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 แบ่งให้ได้นะ
อันนี้คือที่ยังไม่ได้ผสมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือยังไม่ได้ผสม
กินอย่างนี้ก็ได้นะกินอย่างนี้ได้เลย
อืม เห็นไหม
ได้ดำอ๋อได้ดำสำหรับพอพัดโดยตรงนะครับถ้าเป็นได้ดำนี่นะรุ่นนี้นะรุ่นได้ดำนะ
อืม นี่นะคะ วันนี้เราได้สองตัวนี้กลับบ้านนะคะ
เป็นบู กับบู turquoise
อ่า กำลังสน
บู บูผู้เมียเมีย blue turquoise อ่า
ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ เราซื้อกรงนกไปด้วยนะคะ ขนาดนี้แล้วก็ของแถม option เต็มเลยนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็แถมกันสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ ราคานี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะ กำลังตื่นเลยค่ะ ได้มาสองตัว ตัวผู้กับตัวเมียเนาะ ก็ไซส์นี้สำหรับคนเพิ่งหัดเลี้ยงนะคะ ก็โอกาสรอดก็สูงกว่าที่แบบตัวเล็กๆนะคะ ตัวเล็กเรายังไม่กล้านะ เพราะเราเพิ่งเพิ่งเริ่มเลี้ยง เรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไป นี่นะคะฟาร์มนกนะคะ บี ไอ จี ฟอพัส นะคะ นี่เราได้สองตัวนี้กลับไปเลยพร้อมกรงชอบไหมครับ
ชอบครับ
ชอบครับไปหัดเลี้ยงก่อนเนาะโอเค ถ้ามีอะไรเราสามารถมาปรึกษาที่นี่ได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับผมรับประกันได้เลยครับรับประกันเจ็ดวัน
เจ็ดวัน <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณครับคุณลุงหรือยัง ขอบคุณครับหรือยัง
สวัสดีครั
คร บ
บ
ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามว่าจะมาทำอะไรสิ่งจริงๆนะครับ บ๊ายบาย